สวัสดีครับ ฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบหก ลิฟวิงสตันเสมอดันดีฟุตบอลคลับ สองสอง ดันดียูไนเต็ดเสมอมาเธอร์เวล ศูนย์ศูนย์ เฟาเคิร์ก เอฟ ซี พ่ายฮาร์ทออฟมิดาโลเทียน ศูนย์สอง อเบอร์ดีน ชนะคิลมาร์น็อค สองหนึ่ง เรนเจอร์ส เอฟ ซี ชนะฮิเบอร์เนียน หนึ่งศูนย์ ฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบหก จ่าฝูงเป็นของฮาร์ทออฟมิดาโลเทียนมี สามสิบแปด คะแนน ที่ สอง เป็นเซลติกกลาสโกมี สามสิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นเรนเจอร์ส เอฟ ซี มี ยี่สิบเก้า คะแนน ที่ สี่ เป็นมาเธอร์เวลมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ฮิเบอร์เนียนที่ ห้า อเบอร์ดีนที่ หก ดาวซัลโวฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบหก ทาวันด้ามัดวันไฮเซ่ มาเธอร์เวล แปด ประตู ลอเรนซ์ชังคลัน ฮาร์ทออฟมิดาโลเทียน แปด ประตู คลาวดิโอบรากา ฮาร์ทออฟมิดาโลเทียน แปด ประตู คีรอนโบวี ฮิเบอร์เนียน หก ประตู อาโพโทลอส สตามาเตโลปูลอส มาเธอร์เวล หก ประตู ไดเซนมาเอดะ เซลติกกลาสโก ห้า ประตู เบนจามินเนเกรน เซลติกกลาสโก ห้า ประตู อีวานโดเซก ดันดียูไนเต็ด ห้า ประตู ฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบหก คืนวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคมตีสาม ดันดียูไนเต็ดพบเซลติกกลาสโก นัดที่ สิบเจ็ด คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สี่ทุ่มตรง เซนต์เมียเรนพบลิฟวิงสตัน มาเธอร์เวลพบดันดีฟุตบอลคลับ ดันดียูไนเต็ดพบฮิเบอร์เนียน คิลมาร์น็อคพบเฟาเคิร์ก เอฟ ซี คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองทุ่มครึ่ง ฮาร์ทออฟมิดาโลเทียนพบเรนเจอร์ส เอฟ ซี สี่ทุ่มตรง เซลติกกลาสโกพบอเบอร์ดีน ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ